สวัสดีผู้เรียนทุกท่านนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับสำหรับการใช้ Arduino IDE เบื้องต้นนะครับ วันนี้เราจะ ไปใช้ในหมวดของ Digital I/O นะครับ หรือ Input Output Port นะครับ แล้วก็มีการดูค่านะครับจาก Serial Monitor นะครับ โดยตัว Arduino Platform เนี่ยเป็น Open Source อยู่แล้วนะครับ เขาจะใช้ภาษา C และภาษา C++ นะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับ ในตัวหน้าต่างโปรแกรมนะครับ ก็จะมี2 loop นะครับ คือ loop ที่เป็น Setup กับตัวที่เป็น loop นะครับ หรือเอาไว้เขียน คำสั่งต่างๆนะครับ ส่วน ทางด้านตัวแปรนะครับ ก็มีการใช้ ที่เคยใช้กันอยู่แล้ว เช่น int char string อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยวันนี้เราจะใช้ Digital I/O นะครับ โดยมีคำสั่ง เช่น Digital Read Digital Write แล้วก็ Pin Mode เพื่อกำหนด ค่าต่างๆนะครับ ว่าจะให้เป็น Input หรือเป็น Output นะครับ ส่วนตอนท้ายนะครับ เราจะเขียนโปรแกรมนะครับ ด้วย ใช้คำสั่งง่ายๆ เช่นใช้ if else นะครับ แล้วก็มีการเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่า หรือเท่ากับนั่นเองนะครับ การเขียนโปรแกรมนะครับ หลังจากที่เปิด Arduino IDE ขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอกับ2 loop นะครับ คือ loop ของ Setup นะครับ แล้วก็ loop ของโปรแกรมที่เราเอาไว้เขียนโปรแกรมหลักตรงนี้นะครับ ส่วนตัวเลขนะครับ แล้วก็ย่อแบบนี้นะครับ สามารถครูอาจารย์สามารถหรือผู้เรียนนะครับ สามารถเปิดได้จากตรงไฟล์นะครับ เลื่อนลงไปตรง Preference ครับ นะครับ แล้วก็ติ๊กเลือกตรง Enable Code Flooding นะครับ แล้วก็ Display Line Number ตัวนี้นะครับ กดโอเคไปครับ มาครับ แล้วก็ขยายออกนะครับ โดยหลักๆนะครับของ Arduino IDE ก็จะมี loop Setup แล้วก็ loop นะครับ ใน Setup ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับสำหรับ ใน void ของ Setup เนี่ย หลังจากเปิดโปรแกรมของ NodeMCU มาแล้ว เราจ่ายไฟมาแล้วเนี่ย มันจะวิ่งมาแค่ตรงนี้แค่ครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะวิ่งต่อไปใน loop นะครับ แล้วก็ทำงานอยู่ในนี้ตลอด เพราะงั้นถ้าเราจะกำหนดให้ ขาใดขาหนึ่งนะครับ เป็น Input หรือ Output เราก็ต้องมาอยู่ใน Setup นะครับ ส่วนข้างบนหรือพื้นที่อื่นๆนะครับ เราก็สามารถสร้างฟังก์ชันย่อยเพิ่มได้นะครับ หรือสร้างตัวแปรเพิ่มได้นะครับ เป็นตัวแปร global นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราใช้โปรแกรมตัวอย่างไปนะครับ ในการใช้ไฟกระพริบนะครับ วันนี้เราจะมา เขียนเองนะครับก็ลบไปที่คอมเมนต์ออกไปก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับสำหรับการใช้ Digital I/O นะครับเราก็วันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ Output ก่อนนะครับคำสั่งแรกนะครับ ก็คือ pin mode นะครับ pin mode ครับ ถ้าเขียนถูกนะครับไวยากรณ์ถูกต้องนะครับ มันก็จะขึ้นสีส้มแบบนี้ ถ้าเราพิมพ์ผิดนี่มันจะกลายเป็นสีดำนะครับ แปลว่าคำสั่งนี้ไม่มีอยู่นะครับเป็นสีส้มทีนี้วงเล็บครับก็ปิดมันหน่อย สำหรับ เป็น output นะครับ หลอดไฟที่อยู่บน NodeMCU นะครับ ก็คือหลอดไฟสีฟ้านะครับ เราจะใช้คำสั่งเฉพาะของมันอยู่แล้วคือ led_built-in นะครับ built-in จะเป็นตัวสีฟ้าๆแบบนี้ ถ้าพิมพ์ผิดเป็นตัวเล็กก็จะเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับ ก็จะ compile ไม่ผ่านแล้วก็อัปโหลดไม่ได้นะครับ นี้หลอดไฟนะครับ หลอดไฟคือตัวแสดงผล เพราะงั้นเราต้องกำหนดให้มันเป็น output นะครับ เป็น output เรียบร้อยครับ อันนี้คือการสั่งกำหนดขาของ pin นั้นๆ ที่เราจะใช้งานนะครับ ต่อไปครับ หลังจากที่กำหนดขามาแล้วเนี่ย เราก็จะทำการสั่งให้มันติดหรือดับนะครับ โดยใช้คำสั่ง digital นะครับ digital write นะครับ digital write คือการเขียนค่าลงไปนะครับ ก็ นะครับ digital write ช่องแรกนะครับคืออะไร คือเราจะให้ตัวไหนทำงานนะครับ เช่นของเราเราจะใช้ LED built-in นะครับ LED built-in ให้มันสว่างนะครับ สำหรับ LED built-in หรือหลอดไฟสีฟ้าๆบนบอร์ดนะครับ เนื่องจากมัน active low นะครับ เราก็ต้องใช้คำสั่ง low active low หมายความว่ามันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราจ่าย low ให้มัน low หรือ0นะครับ0โวลต์นั่นเองนะครับ จากนั้นเราให้มันค้างอยู่สัก delay สัก 1 วินาที 1 วินาทีคือ 1,000 millisec นะครับ ก็ใส่ 1,000 ไป หรือ 1 วินาทีนั่นเองนะครับ ต่อไปเราจะให้มันดับนะครับ ก็ดิจิตอลเหมือนเดิมครับ digital write WRITE นะครับ ก็สั่งหลอดไฟหลอดเดิม LED underscore built in นะครับ ให้มัน ดับก็เป็น high นะครับ ถ้าพิมพ์ถูกมันก็จะขึ้นสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็ delay ไปอีก 1 วินาที นะครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็ เราก็จะ compile นะครับ วิธีการ compile นะครับ หรือ การเช็คไวยากรณ์ว่าสิ่งที่เราเขียนถูกต้องหรือไม่นะครับ ก็คือมุมซ้ายด้านบนนะครับ เป็นการ verify หรือ compile โค้ดที่เราเขียนนะครับ ก็ติ๊กถูกไปนะครับ มันก็จะทำหา ที่เซฟไว้ เราจะเซฟไฟล์ไว้ที่ไหน สมมุติเซฟไว้ที่นี่นะครับ ก็กดเซฟไปเลย หลังจากที่ compile เสร็จแล้วนะครับ มุมซ้ายด้านล่างนะครับ มุมซ้ายด้านล่างก็จะขึ้นคำว่า done compiling นะครับ ทีนี้เมื่อเราเขียนถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปคือการอัปโหลดนะครับ คือการเอาโปรแกรมทั้งหมดนะครับ อัปโหลดเข้าไปสู่ตัว NodeMCU นะครับ ก่อนอัปโหลดทุกครั้งนะครับ ต้องมาเลือกตรง Tool ครับ แล้วก็เลือกบอร์ดครับ บอร์ดของเราก็เป็น NodeMCU 1.0 นะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปคือพอร์ตนะครับ ก็เสียบอยู่กับของผมเสียบอยู่กับคอม3นะครับ ของผู้เรียนก็ดูว่าเสียบอยู่กับ คอมไหนนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนการอัปโหลดนะครับ ก็คือมุมซ้ายด้านบนนะครับ ที่เป็นลูกศรชี้ไปทางด้านขวานะครับ กดได้เลย หรือว่าจะใช้คีย์ลัดนะครับ ก็ใช้ Ctrl U ได้เลยครับ หลังจากทำการอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ มุมซ้ายด้านล่างก็จะขึ้นคำว่า Done Uploading นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบนบอร์ดกันนะครับ หลังจากอัปโหลดโค้ด LED built-in นะครับ ที่ 1,000 millisec นะครับ หรือ 1 วินาทีนะครับ หลอดไฟสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ ก็จะกระพริบสลับกันนะครับ 1 วินาทีครับ และสำหรับนะครับ สำหรับบอร์ดบางรุ่นไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน2 หรือเวอร์ชัน3 นะครับ หรือเวอร์ชันที่ไม่มี LED built-in บนบอร์ดนะครับ เดี๋ยวเราจะมีใช้หลอดไฟอีกหนึ่งหลอดนะครับ ที่ซ่อนอยู่นะครับ อยู่ตรง เสาสัญญาณ Wi-Fi ของตัว NodeMCU นะครับ มันคือขา D2 นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับ เราก็สร้างตัวแปรเป็น 1 ตัวนะครับ เพราะว่าในตรงนี้ตรง LED built-in ตรงนี้เราสามารถใส่ขามันได้ เช่นขา 2 อย่างนี้ได้เลยนะครับ หรือเราจะเขียน สร้างเป็น 1 คำนะครับ เช่นเรากำหนดให้มันเป็น int นะครับ แล้วก็เขียนว่า LED Wi-Fi LED Wi-Fi เท่ากับนะครับ LED Wi-Fi เท่ากับ 2 นะครับ เราก็จะสามารถใช้คำว่า LED Wi-Fi ตัวนี้นะครับ มาแทน ขาได้เลยนะครับ ส่วนตรง Digital Write ก็เหมือนกันครับ เราจะให้หลอดที่ต่ออยู่กับขา 2 ทำงานนะครับ ก็เปลี่ยนแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนจาก 1,000 ไปเป็น 100 นะครับ ดูว่ามันจะกระพริบเร็วแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนอื่นต้องอัปโหลดก่อนครับ สำหรับการใช้ หลอด LED บน Wi-Fi นะครับ ข้างๆตัวเสาสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ที่ delay 100 นะครับ millisec นะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ กระพริบเร็วหน่อย ถ้าเราไม่ใช้ หลอดไฟที่อยู่บนบอร์ด เราสามารถต่อหลอดข้างนอกได้ไหมนะครับคำตอบคือได้นะครับ ตัวอย่างเช่น เดี๋ยวเราจะลองต่อหลอดไฟไว้กับ D5 นะครับ เราก็มาทำการสร้างตัวแปร 1 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างตัวแปร 1 ตัวเหมือนเดิมครับ int led underscore d5 d5 แล้วกันนะครับ d5 คือขาที่ 14 นะครับ คือขาที่ 14 นะครับ เราก็จะให้ หลอดไฟที่ต่ออยู่กับ D5 นะครับ ก็จะ กระพริบแทนนะครับ เราก็เอา LED D5 กำหนดให้มันเป็น output นะครับ ให้ขานี้ขาที่ 14 เป็น output นะครับ แล้วก็ให้มัน สว่าง เปลี่ยนเป็นสัก 500 วินาทีครับ แล้วก็ ดับเป็น 500 เหมือนกันครับ จากนั้นก็กดอัปโหลดได้เลยครับ
สำหรับ Output นะครับเราที่ต่อใช้งานนะครับ เราต่อกับ NodeMCU นะครับ NodeMCU มีให้ใช้ตั้งแต่พอร์ต D0 จนถึง D8 นะครับสำหรับหลอดไฟที่เราเขียนโปรแกรมเมื่อสักครู่นะครับ เราจะให้ หลอดไฟต่ออยู่กับ D5 ครับวิธีการคือเอา สายไฟนะครับ 1 เส้นต่อกับ 3V หรือตรงนี้คือ 3V3 นะครับ ต่ออยู่กับ ขา V ของตัวโมดูล LED นะครับ ขา V ตรงนี้คือ voltage คือการจ่ายแรงดันนั่นเองนะครับ ส่วนอีกหนึ่งขาที่เราเขียนโปรแกรมให้มันสว่างหรือดับนะครับ เราต่ออยู่กับ D5 นะครับ ก็ลากอีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็จะเหลือ RGB คือใช้ขาไหนก็ได้นะครับ 1 ขาคือหลอดไฟ 1 สี RGB ครับ แดงน้ำเงินแล้วก็เขียวนะครับ สามารถใช้อันไหนก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือ ขา 3 โวลต์นะครับ ต้องต่ออยู่กับขา V ครับ
ต่อไปเป็นผลจากการ เขียนคำสั่งให้เป็น output ที่ LED D5 นะครับเดี๋ยวเรามาดูการต่อวงจรกันนะครับ นี่คือตัวบอร์ดนะครับ วิธีการต่อวงจรนะครับ เราก็จะเห็น ตัวที่เป็นขา 3V3 นะครับ เดี๋ยวเราเอาสายไฟ 1 เส้นที่เป็นเมียๆนะครับ ก็ต่อไปที่ 3V3 ครับ เรียบร้อยนะครับ 3V3 ช่องไหนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นช่องล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ ขา 3V3 นะครับ ต่ออยู่กับโมดูล LED นะครับ เข้าขา V นะครับ เข้าขา V นะครับ ส่วน อีกหนึ่งขานะครับ ซึ่งเราต่อในวงจรของเราเราเขียนไว้ที่ output ที่เป็น D5 นะครับ เราก็ต่อตรง D5 ครับ ครับนี้เราจะต่อจากอันไหนก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบสี เช่น สีเขียวครับมันก็จะกระพริบ 0.5 วินาทีนะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ หรือสีน้ำเงินนะครับ ได้หมดครับ